สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox Map Ninja Tycoon กันอีกครั้งนะครับผมเนื่องจากว่ามีน้องคนหนึงนะครับผมมาคอมเมนต์บอกมาจากคลิปที่แล้วนะครับผมว่า เฮ้ยพี่ที่พี่รีวิวไปอ่ะมันยังไม่หมดนะครับนะมันต้องมีการ awake ไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเอง ซึ่งการที่เราจะ awake พลังของปราณจันทรานะครับผมเราต้องทำการวาร์ปไปที่ปราสาทของมุซันก่อนนะครับผมการไปที่ปราสาทของมุซันเนี่ยมีอยู่สองทางนะครับผม สลับสายฟรีก็คือเราจะต้องมีเพื่อนนะครับผมที่ใช้ใช้พลังของอสูรที่ใช้พินนะครับเนี่ยเป็นอสูรของตัวนี้เลยนะครับผมมันจะมีการเสกประตูวาร์ปให้เราเข้าไปนั่นเอง หรืออีกสายหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนแบบผมนะครับผมก็จะต้องมาทำการวาร์ปที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ อ่ะเราก็กดไปครับผมปั๊บ อ่าวาร์ปมานั่นเอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำการซื้อพาร์ทอ่าวาร์ปมาที่ปราสาทมูซันนะครับผมนะเราจะยังวาร์ปมาไม่ได้นะครับผมนะแต่ก็ไม่แพงครับผมแค่สิบ Robux เท่านั้นเองเราก็สามารถวาร์ปมาได้แล้วง่ายๆเลย จากนั้นเราก็ทำการคุยกับมูซันนะครับผมอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะการที่เราจะ awake ได้เนี่ยเราต้องทำการซื้อพาร์ทอีกแล้วนะครับผมนะเสียตังค์เสียซ้ำเสียซ้อนจริงเลย Awake Demon Art นะครับผมมาราคา สองร้อยห้าสิบ Robux กดซื้อไป คุยได้แล้วทีนี้ ตอนนี้ยังมีแค่สองนะครับผมมาสองวิชาอสูรนั่นก็คือ Viva Art Master กับ Moon Art Chaos นะครับผมมา Viva Art Master ก็คือไอ เจ้าตัวพินเมื่อกี้แหละ เราไม่ต้องสนใจครับผมมาเรามาสนใจที่ Moon Art Chaos ของเราดีกว่า เฮ้ย มันเขียนบอกว่าต้องการ Strong Soul แล้ว Strong Soul เราเอามาจากไหน เอาแล้วครับผมมานอกจากที่ผมจะต้องไปหาตังแปดหมื่นห้าพันเราต้องหา Strong Soul อีก ชิบหายแล้วทุกคนผมไม่รู้ด้วย ผมว่าน่าจะเราจะต้องกำจัดปีศาจปะเพราะว่ามันมีน้องคนหนึ่งเขาคอมเมนต์มาถามอยู่นะครับผมว่าไอ้ ไอ้ลูกแก้วแดงๆที่ได้จากไอ้เจ้าตัวปีศาจเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้ มันอาจจะต้อง เอามาใช้ในการ awake นะครับผมซึ่งเราจะหาจากไหนอ่ะเอ้ยเราเจอปีศาจแล้วนี่แหละปีศาจขั้นสูงใช่ปะ ต้องเป็นตัวนี้ใช่ปะ หมุนกระซิ่ง สะบัดดาบ วายไปเลย พายุหมุนพิฆาตโอ้ยไม่โดนอุ้ยโดนอยู่โดนอยู่ โอ้มัน drop แล้วเนี่ยเฮ้ยขอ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  เฮ้ย ไม่เอาดิ โอ้ก็เป็นซะอย่างเงี้ยโอ้แล้วเอาไปทำอะไรได้ทีเนี้ย จะทำไงได้อะผมอยาก awake อะ ดูเขามาแย่งอะเขาไปแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ทำไมต้องมาจ้องที่จะแบบแย่งอะไรกันอย่างนั้นวะ เฮ้ย อะไร เฮ้ย เอ้า โอ้ อ่า อ่า อ่ากูเป็นบ้าไปแล้ว เฮ้ยอาคาสะมาแล้ว เนี่ยพอพวกมันเห็นพวกมันก็จะมาตีแล้วมันจะเอาไปทำไมกันวะแล้วมันอะไรวะเนี่ย โอ้ย ผมรอกดวายอ่ะผมแบบผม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 รอร้านแล้วผมไม่ไหวแล้วผมต้องได้อ่ะเข้าใจไหมทุกคน ผมขอละผมอยากทำคลิปรีวิว ผมต้องเล่นอีกกี่ชาติผมถึงจะได้ไม่ใช่อะไรผมกลัวเกมมันหลุดถ้ามันหลุดตังค์ผมเติมผมซื้อมาผมมันไม่คุ้มมาดี เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ย อย่าทำแบบนั้นสิ เฮ้ยบอสกิ้ง โอ้ดูดิดูดูดิทุกคน ผมจะได้หรอ ผมถามทีเหอะผมจะได้จริงเหรอ พอบอสมาก็ปล่อย skill แรงใส่ผมเนี่ยโอ้ดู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 มันผลักออก ผมไม่ให้อ่ะ ผมไม่ให้อ่ะทำไมอ่ะ ผมมี trick แล้วดิ โอ้ได้สักทีได้สักทีพระเจ้าพระเจ้าจอร์จผมไปเลยผมไปเลยผมไม่สนผมเข้าปราสาทละจบจบเลยแล้วใครบอกว่าตังค์ผมมีผมซื้อเลยครับแล้วสิบแปดบาทนะทุกคนจบเลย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 
Okay.
เรื่องเงียบ เจ้าต้องการพลังของข้างั้นเหรอจ่ายตังค์มาดิ ซื้อครับจบครับเรื่องจบเลย สดชื่น เอาแล้วครับผมและตอนนี้ผมก็ทำการ awake เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ซึ่งการที่จะได้การ awake มาเนี่ยโอ้โคตรจะยากเลยครับผม เอ้ย ขอพากก่อนแป๊บนึงดิเอาใหม่เฮ้ย อะไรมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ หืมหืมหืม เป็นยังก็ว่า reset character มาครับผมได้เลิกมาชมการ awake ของปราณจันทรานะครับผมโอ้โหมากดไปดูรูปลักษณ์กันก่อนเลยครับผมผมบอกเลยว่าอลังการอยู่นะครับผมนิดหน่อยละมั้ง โอ้ยหน่อย เอาแล้วครับผมได้เวลามาดูรูปลักษณ์ของเจ้าปราณจันทราเวอร์ชั่นอัปเกรดนะครับผมอ่ะกดไปแล้วผมหนึ่งสองสาม ฟับ โหเป็นไง เจ็ดเค ดาบอย่างยาวครับผมนะดาบยาวแปดเมตรแล้วก็มีแง่งๆออกมาด้วย เนี่ยโคตรเท่โอ้โหที่สำคัญนะครับผมไม่ใช่แค่ว่าจะอัปเดตแค่มาแค่ดาบนะครับผมอะ skill ก็อัปเดตใหม่นะครับผมจะมีทั้งหมดห้า skill นะครับผมนั่นก็คือ E R T Y แล้วก็ skill F นะครับผมโอ้โหเพิ่มมาอีกหนึ่ง skill นั่นเอง อ่ะเป็นไง บางคนอาจจะเคยลิ้มรสความเจ็บปวดของ ปราณจันทรามาแล้วนะครับผมนะ สำหรับคนที่ยังเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยแล้วกันเป็นเรียงเลยนะครับผม E R T Y แล้วก็ F นะครับผม เราไปที่ skill E นะครับผม skill E เนี่ย มันจะเป็นการฟันเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันจะแบบฟันออกเป็นสาบโอ้ห้าแง่งเลยเป็นไงแล้วไกลขึ้นแล้วก็แรงขึ้นมากด้วยนะครับผมผมบอกไว้เลย แล้วเรามาต่อที่ skill R นะครับผม skill R เนี่ยรู้สึกว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับผม skill R จะเป็นการ นะถ้าผมกดดูก่อนกดไป ชาร์จแล้วก็ฟันนี่เป็นไง skill R จะเป็นการชาร์จแล้วก็ฟันไปข้างหน้ารัวๆนะครับผมว่าไม่รู้กี่ครั้ง อ่าแล้วก็เราจะติดสถานะเอ้ยแล้วเราก็จะได้สถานะเกราะป้องกันด้วยนะครับผม อ่าแล้วก็ skill T ครับผม skill T เนี่ยจะเป็นการฟันเป็นคลื่นไปด้านหน้าใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด ฟันเป็นคลื่นไปด้านหน้าสามคลื่นแบบนี้ครับผมแล้วก็เด้งกลับมาเป็นสอง damage นะครับผมเป็นปาไปแล้วก็เด้งกลับมาโกงขึ้นเยอะครับผมอ่ะ โอ้โหสมกับราคาเจ็ดร้อย Robux จริงเลยอ่ะไม่เหมือนกับอ่าขั้นแรกนะขั้นแรกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ดูที่ skill Y นะครับผม skill Y เนี่ยเหมือนจะเป็น ulti เลยดูนะ ชาร์จแล้วก็ฟาดลงมาดูเป็นแบบ เป็นแบบคลื่นดาบลงมาแบบเหมือนดาวตกอ่ะ skill F เนี่ยจะเป็นการพุ่งไปนะครับผมมาเป็นการเนี่ยแบบเนี้ยปั๊บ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  หรือก็คือ skill R แบบเดิมนั่นเองเหมือนเขาเอา skill R อยู่ในขั้นแรกอะมาใส่เป็นตัว F นะครับผมแล้วก็เอาตัว R นี่เป็น skill ใหม่นั่นเอง งงไหมมันก็สลับกันอะเรามาลองฆ่าบอสตัวนี้นะครับผมเต็มๆดูนะครับผมนะเราก็จัดไปที่ skill E ก่อนเลยแล้วกัน ฟันเป็นคลื่นแง่งไปแล้วก็ R ชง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  แล้วก็ skill T ครับผมสามดาบ ทึกกลับมาอ่ะ แล้วก็ skill Y ครับผม skill Half Moon ดูดูดิฝนดาวตก แล้วก็ F ครับผมเป็นการพุ่งอ่าพุ่งหนีพุ่งไป เฮ้ยเท่ากับว่าเราจะได้ skill ป้องกันอยู่สองอันเลยนะครับผม skill R กับ skill F เนี่ยเพราะว่า skill F มันพุ่งมันก็จะได้เกราะด้วยอุ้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 ยฟันนะฟันรัวฟันรัวคนเขาจะก็จะมาตีบอส map กันนะครับผมว่ามันจะ drop soul drop วิญญาณแดงนั่นเองเอาไป awake ไม่รู้ว่าเขามี ไอเดนกันหมดหรือเปล่าหรือบางคนเขาก็ต้องการแค่เงินครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคนเขาไม่รู้หรอกเขาแค่อยากได้ เขาแค่อยากตีบอสเฉยไปครับผม E แล้วก็ R ชาร์จระหว่างชาร์จเราเดินได้เลยนะครับเนี่ยเนี่ย ที่ สามขึ้นแล้วก็จบด้วย ulti ครับผมใครมานี่ตายหมดนะตายหมดนะครับตายหมดนะครับอืม โชงชาเนี่ยดอกวิญญาณแดงเอาผมผมผมให้เขานะครับผมผมไม่เอาละผมแบ่งผมแบ่งเลยเพราะว่าผมได้ละตังก็เอาไปเลย โอ้โหผมบอกไว้เลยผมแทบจะไม่อยากออกเกมเลยนะครับผมเพราะว่าออกเกมมันต้องมาฟาร์มใหม่ทั้งหมดโอ้โห กว่าจะ awake ได้แบบหัวร้อนน่ะด่าพ่อล่อแม่กันไปเยอะแล้วอ่ะผมว่าเขาน่าจะมีแบบระบบแบบ save ตังค์ให้สักหน่อยก็ดีอ่ะ save ให้สักห้าหมื่นก็ดีอ่ะแล้วอาวุธไม่ใช่หาง่ายๆซะด้วยของชิ้นละหมื่นชิ้นละแปดหมื่นเป็นแสนก็มีอ่ะโอ้ไงเท่ปะเท่ปะครับน้องๆอืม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 ฟันแบบมุดดิน Half Moon จุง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  อืม ใครมันกินราเมงวะ เจอฟันไปชิงตายโอ้โหบอกเลยค่าอีโคตรแรง แรงสุดคือท่าอีครับผมฉับ ไม่โดนเหรอไอโดนดิเออตายไป นี่สิว่ามันค่อยสมเป็นอสูรระดับที่หนึ่ง โอ้ยโอ้ยโกงเกินไปแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย game pass อะไรเนี่ย โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับปราณจันทราที่ผ่านการ awake มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเป็นไงโหดกันบ้างหรือเปล่าครับผมอ่ะส่วนตัวผมว่ามันโหดมากเลยครับผมโอ้สมกับราคาเจ็ดร้อย Robux มากๆเลย อ่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมมาคลิปนี้ผมล่อไปเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะได้ต้องมานั่งฟาร์มนั่งอะไรก็เยอะแยะครับผมนะโอ้โหบอกเลยคลิปนี้หนักหน่วงมากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบาย